สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาไปดูเจ้ารูเดียสนะครับใช้แร่น้อยมาก ใช้แร่ไม่ถึงร้อยนะครับผม อ่า การใส่เกียร์นะครับก็ ช่องแรกนะครับ ครีมอัจฉริยะเลียวนาร์ด อันนี้ไม่มีลดแร่นะช่องหน้าจะไม่มีลดแร่เด็ดขาด ก็ใส่ให้เป็นพลังโจมตีครับ option จะเลือกเป็นลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่ไปนะอันนี้เกียร์ช่องแรกนะครับ เกียร์ช่องที่สองอันนี้แบบ ทีเด็ดเลยนะ ลดแร่ไปทั้งหมด สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเป็นรองเท้า ค่าสีทองด้วยนะ ยอดมาก เกียร์ฟรีนะครับเกียร์ฟรี แล้วก็นี่ครับเกียร์เจ็ดดาว ปลอกแขนเดียเน่ฮะ เดิมเนี่ยมันลดแร่อยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ option เนี่ยผมก็จะเลือกเป็นลดแร่เข้าไปอีก อ่า ลดแร่ทั้งหมดสามจุดนั่นเอง ลดแร่สามจุดนะครับใส่เกียร์แบบนี้เลยลดแร่สามจุด พอเข้าด่านปุ๊บแร่ไม่ถึงร้อย เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู อ่ะ stage หลักนะ เอาด่าน ด่านสิบอ่ะด่านสิบแล้วกัน รูเดียสนะ ใช้ขนน้อยดีหนึ่งขน อ่าเดี๋ยวหารูเดียสก่อน รูเดียสอยู่นี่ครับ ใช้แร่เจ็ดสิบหกครับผม อ่าปล่อยรูเดียสออกมายิงอุ้ย damage หายกแผง <laughs> รูเดียสวิ่งมาแล้วครับวิ่งออกมาแล้ว คว้างไหม คว้างไหมระเบิดแล้วครับ แป๊บเดียวระเบิดแล้วฮะใช้แร่เจ็ดสิบหกนะครับรูเดียสตัวนี้ ใช้แร่น้อยมาก เป็นตัวที่ใช้แร่น้อยสุดในทีมแล้วแหละ อ่า รูดงรูเดียสของเรานะครับผม ที่ว่านะมันใช้แร่น้อยขนาดนี้อันดับแรกเลยอ่ะก็จะเป็นอยู่ที่เกียร์นี่แหละ อันดับแรกข้อแรกคือเกียร์นะครับ แล้วก็ ข้อที่สองนั่นก็คือการใช้ร่าง hyper นะครับ ที่ร่าง hyper เนี่ยจะใช้แร่น้อยกว่าร่าง ultra นะใช้แร่ใช้แร่น้อยกว่าร่าง ultra นิดหน่อย ร่าง hyper จะใช้แร่น้อยกว่า ประมาณนี้นะฮะ ข้อที่สองส่วนข้อที่สามเนี่ยนั่นก็คือการเก็บสมบัติที่ด่านนะครับ stage หลักครับผม อ่า เข้าไปดูสมบัติก่อนแล้วกัน เราต้องเก็บสมบัติอ่ะให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะเก็บสมบัติด่านที่หนึ่งร้อยหกสิบเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้านี่ไงเจอแล้วครับ นี่ครับเงื่อนไขที่สามนะครับ เนี่ยขวดน้ำยาวิเศษนะครับผมเก็บไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมบัติชิ้นนี้ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger เออ สามเงื่อนไขนี้ ก็คือเกียร์ ข้อแรกเกียร์นะครับข้อที่สองก็ร่าง hyper จะใช้แร่น้อยกว่าร่าง ultra แล้วก็ข้อที่สามนี่ก็สมบัตินั่นเองสมบัติด่านนี้เลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บสมบัติตรงนี้แหละให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้แร่น้อยแน่นอนพอเข้าด่านนะครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้หลักการใช้แร่น้อยนะใช้แร่ไม่ถึงร้อย ก็เน้นย้ำนะครับต้องลดแร่ทั้งหมดสามจุดนะอันนี้คือจุดที่หนึ่ง ลดแร่แล้วก็เกียร์เจ็ดดาวมันจะมีลดแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือจุดที่สองเลือก option ลดแร่เข้าไปอีกเป็นจุดที่สามลดแร่สามจุดแบบนี้เลยนะ อ่ะพอเข้าด่านนะครับ ก็จะไม่ถึงร้อยนั่นเอง เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาเจ้ารูเดียส ใช้แร่ไม่ถึงร้อยเนี่ยไอตัวนี้นะไปตะลุย พี วี พี นะฮะ มันจะสนุกมากน้อยเพียงใดนะใช้แร่ไม่ถึงร้อย ตอนนี้คนลุงเนี่ยผมมีสิบคนลุงนะครับ ตะลุย พี วี พี ได้ห้ารอบนะตอนนี้ผมก็อยู่ลีก Master สองนะครับ เดี๋ยวดูมามาสามหน่อย ปิมปิมนะผมก็อยู่ปิมปิมนะโดนตีอีกไม่กี่ทีผมก็ล่วงไปมาสามแล้วนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องประคองไว้ครับเดี๋ยวเราต้องประคองเอาไว้นะ อ่ะมาสอง ไปตะลุยกันนะฮะ ทีมแรกที่เจอโอ้โหทีมนี้ผมไม่ชอบไอ้ตัวเนี้ยเจ๊แสงนะขอรีข้ามแล้วกันนะฮะ ไม่ชอบเจ๊แสงเอามากๆเลย อู้เจอตัวบินถึงสองตัวเลยนะ ลองไหม ลองดูหน่อยแล้วกันอ่า จะลองดูกับทีมนี้หน่อยนะครับ ตัวบินสองตัวเลยเหรอ ผมจะใช้ไอ้นี่แล้วกันหมากลุกหมากลุก เปลี่ยนทีม กันบินก่อนนะเอาหมากลุกลงนะครับ นี่อัศวินดำนะครับอัศวินดำ มา รูเดียสยังอยู่นะครับรูเดียสบวกเลยครับ หมากลุกนี่ รูเดียสเราใช้แร่ไม่ถึงร้อยนะฮะ ป๊อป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 ตัวอื่นก็ใช้แร่ปกตินะแต่รูเดียสเห็นว่าเจ็ดหกโอ้โห อย่างเท่ <laughs> สนุกสนานดี ลองอะไรใหม่ๆก็มันดีนะ อืม สู้เขาสู้เขาเราวัยรุ่น อืมกดอมตะเราแล้วครับ อ่ะกดคูณสองไปเลย นะเราได้เปรียบอยู่นะฮะเราจะตีป้อมแล้วครับผม ตัวบินเขายังบินไม่ถึงหน้าป้อมเราเลย เอาละ นี่ล่ะ <laughs> ชนะแล้วชนะแล้วครับ ทั้งทีมอ่ะทั้งทีมมันก็ใช้แร่ปกติแหละ แต่สำหรับรูเดียสนะไม่ถึงร้อยแค่ตัวเดียวนะ รูเดียสรูเดียส ใส่จี๊ดใส่จี๊ด ไปต่อฮะ ทีมนี้เป็นไงบ้าง อืม ทีมสวยอยู่นะเพิ่มแร่ หนึ่งพันสาม ตัวเลยนะครับ อย่างนี้น่าปวดหัวดีนะ แต่จะลองหน่อยไหม สักหน่อย <laughs> ลองดูลองดูนะไม่รู้จะสู้ได้เปล่าแต่อยากลองไม่มีตัวบินนะครับ มา มา ไปครับผม รูเดียสสู้เขานะรูเดียส แร่น้อย แต่สู้เขาอ่า แร่เจ็ดหก โอ้โหโดนโดนกดกับแข็งแต่ต้นเกมเลยฮะ สู้เขาเราวัยรุ่น สู้เขาสู้เขา อืม เราได้เปรียบอยู่วะ เราดันมาเยอะอยู่นะ แจ๋วอยู่นะเนี่ย กดคูณสองเลยแล้วกันครับ น่าจะชนะแล้วครับผม โอเค ชนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ พารูเดียส ใช้รูเดียสแร่น้อยนะ แร่เจ็ดหกนะครับใช้แร่ไม่ถึงร้อย มาตะลุย พี วี พี กันสักนิดนึง เฮ้ย ผมเจอโปรครับผม เจอโปรได้ไงวะเนี่ย เออ รีไปรีมาเจอโปรนะ เดี๋ยวไปตีโปรเลยแล้วกันนะ อือหือ พวกโปรนี่มันขึ้นมาแบบง่ายๆนะเราต้องแบบว่าเล่นกับเขาหน่อยมาตีโปรซะหน่อยเอารูเดียสแล่ไม่ถึงร้อยไปตบโปรสิ อ่า รูเดียสออกมาลูกรูเดียสรูเดียสมา รูเดียสยิงหายกแคบรูเดียส รูเดียสรูเดียสมาดิ แล่ไม่ถึงร้อยเฉิดฉายแล่ไม่ถึงร้อยได้เฉิดฉายแล้วครับ เออมามามารูเดียสออกมาเลยรูเดียสผมจะเรียกแต่รูเดียสออกมาให้หมดเลยนะฮะ รูเดียสยิงรูเดียสยิงไปเลย มาเลยครับผมรูเดียสยิงป้อมนะครับรูเดียสยิงป้อม ยิงป้อม <laughs> จิ้ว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  อ้าว เพื่อนมาช่วยครับผม กำลังยิงป้อมสนุกสนานนะเล่นกับโปรนะ เออ ไปกันต่อไปกันต่อขนลุงยังเหลือนะ ลุยต่อครับ ทีมนี้ตึงเนี่ย ลีข้ามไปครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสู้กับทีมนี้นิดนึงนะ อ่าทีมนี้มีกบบินนะครับ สู้กับทีมนี้หน่อย เดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมการบินก่อนนะ อ่านี่ครับ ต้องเอา ผีจีนผีจีนผีจีนไปสอยเจอกบของเขามีกบบินไง อ่ะนี่ครับ กบบินกบบิน เดี๋ยวเจอผีจีนสอย มา จัดไว้ทีมสองโอเคครับลุย มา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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ลุยลูกลุยลุยลุยลูเดียส ปั๊บปั๊บปั๊บก็กดมือไปก่อนนะครับอ่ากดมือไปเรื่อยก่อน พอได้จังหวะแบบว่ารู้ว่าเราเกมนำแล้วเราค่อยกดคูณสองไปเลยนะ อ่ากดมือไปก่อนนะ โอเคพอละกดคูณสองได้นะครับ กดอมตะครับผม เราจะไม่ต้องอ่อนข้อให้คู่ต่อสู้นะครับ จะชนะอีกแล้วครับผม <laughs> แจ๋วแจ๋ว ท้องฟ้าสดใสครับ สวยงามสวยงามและเหลืออีกรอบหนึ่งนะฮะ ลุย โอ้โหตึงเปี้ยข้ามไป เจอคนไทยข้ามไปฮะ ทีมนี้ก็ตึงเนี่ย หนึ่งสองสามโอ้ทีมนี้มืดแสงแม็กเยอะมาก ข้ามไปครับ เจอคนไทยข้ามไป อาดัมโอ้โหเดือนนี้อาดัมเก่งซะด้วยดิ อืมอดงอดัม ชนเลยไหมวัยรุ่น จะสู้อดัมได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลองเลยนะ ลองสักนิดลองสักหน่อย บวกเลยแล้วกันไม่มีตัวบินนะมา สู้พี่อดัมซะหน่อยดิ มาชนเลยครับ สู้เขาสู้เขาเราวัยรุ่น มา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  ปึ๊บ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  กดมือไปก่อนนะ สู้เขาสู้เขาครับ รูเดียสแร่น้อยสู้เขานะลูก ชเวฟชเวฟชเวฟ จับแข็งไว้ ลูกไฟลงต่อฮะ อืม กดคูณสองไปเลยแล้วกัน อ่าดัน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 กดอมตะครับ อุ้ยอดัมมันหลุดไปตรงนั้นได้ไงวะนะอดัม เอ้ยทีมเราตีป้อมแล้วครับ โอเคครับผม ชนะครับ อ่า แน่นอนแน่นอน ชนะทุกรอบเลยใช่ไหมเนี่ย คนลุงหมดแล้วนะ ดูบันทึก สวยงามครับชนะหมดทุกรอบเลยครับ โอ้โห ดูคู่ต่อสู้นิดนึงนะดูตรงดูตัวดูเกียร์นะฮะ สวยอยู่สวยอยู่ นี่ทีมที่สอง อืมเกียร์เจ็ดเยอะนะ ข้างบนนี้นะครับมาสองตึงมากอันนี้เราตีโปไปนะ นี่โป พี่อดัมแม็ก อดัมแม็กอดัมแม็กมีแต่โปนะ แล้วก็ฟาวเวอร์นะ อืม ได้อยู่ได้อยู่และทีมสุดท้ายครับผม ได้อยู่ได้อยู่ครับ แม่มีอดัมด้วย เท่จริงๆ โอเคครับผม นี่ก็คือ การใช้แร่น้อยนะอ่ามาบอกวิธีการใช้แร่น้อย เกียร์เจ็ด ที่มีลดแร่อยู่แล้วเลือก option ลดแร่เข้าไปอีกอ่าเป็นการลดแร่สองจุดที่เกียร์เจ็ดตรงนี้นะครับ ลดแร่จุดที่สามก็คือรองเท้าปีกเมฆ อ่าลดแร่สามจุดตรงนี้เลยพอเข้าด่านปุ๊บใช้แร่ไม่ถึงร้อย ยอด อย่าลืมเก็บสมบัติด้วยแล้วกันอ่าประมาณนี้ฮะ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย